สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่องชมรมคนรักโหราศาสตร์นะคะพบกับอาจารย์ก้อยเลขมหัศจรรย์พลังเปลี่ยนชีวิตค่ะ
ครับผมอาจารย์พงศกรเปิดชะตาพลิกชีวิตครับ
สวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะคะกลับมาพบกันอีกครั้งกับเลขลาวพัฒนานะคะงวดประจำวันจันทร์ที่30สิงหาคม 2564 ค่ะ
สิ้นเดือนแล้วนะครับตรงกับวันจันทร์แรม8ค่ำเดือน9ปีฉลูไทยนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวเรามาตามดูกันครับรอบนี้อาจารย์คำนวณดวงดาวแล้วเป็นยังไงครับได้เลขอะไรกันบ้างนะครับไปดูกันครับ วันนี้อาจารย์มีข่าวดีมาบอกนะครับอาจารย์ได้จัดเตรียมชุดผังเลขปลดหนี้ลาวพัฒนานะครับประจำเดือนกันยายน 2564 ก็คือเป็นทั้งเดือนเลยมีทั้งหมดด้วยกันทั้งหมด9งวดด้วยกันก็คือจันทร์กับพฤหัสนะครับ เลขปลดหนี้ลาวพัฒนานะครับอาจารย์จัดเตรียมไว้ทั้งชุด1เดือนกันยายนมี9ครั้งนะครับ ชุดนี้450 บาทท่านใดสนใจโอนเงินมาได้เลยครับตามหมายเลขบัญชีที่ขึ้นณตอนนี้นะครับ โอนมาเสร็จก็ทักอาจารย์มานะครับอาจารย์จะส่งไปให้ส่งทางไลน์นี่แหละครับนะครับชุดละ450 บาทมีจำนวนจำกัดนะครับ อาจารย์จะแถมเลขดับให้นะครับ ทักมาที่ ไลน์ ID @pp2456 เท่านั้นนะครับ
ตามธรรมเนียมเราต้องคุยกันถึงเลขรอบเดิมก่อนนะคะเมื่องวดวันที่ 26 สิงหาคมอาจารย์พงศกรให้เลขอะไรไว้บ้างนะคะเมื่อรอบที่แล้วอาจารย์พงศกรให้ 462793 นะคะ
5 ทั้งหมดมี
935ตก 5 ไปตัวหนึ่ง
7ตัวนะครับแต่
ค่ะ
เลิกบนและเลิกล่างออกดังนี้ครับเลข
138 ค่ะ
1 และ61ครับก็หลุดครับนะครับเพราะเลขไม่เข้าหลัก10และหลักหน่วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็หลุดกันไปนะครับ
ก็รู้สึกว่าจะเป็นรอบที่2เองเนาะ
แต่เลข ครับแต่เลขปลดหนี้ลาวพัฒนาเข้าเต็มๆทั้ง3ตัวเลยนะ
ค่ะเข้า 3ตัวเลย
3 ตัวเด่นเข้าหมดเลยจับคู่กับปังเฮงปังดังรวยครับถล่มทลายนะครับเลขดาวดับ
ส่วน ดาวดับก็ดับตามที่แจ้งไปมีตั้ง4ตัวเนาะ
ก็ดับอยู่ ครบเลยรอบที่แล้ว
เลิกบน4 ตัวรอบล่างเลิกล่าง1ตัวนะคะ
ครับผมก็ทำไมอาจารย์ให้เลิกบนเยอะรู้ไหม เพราะอาจารย์พยายาม มีความเข้าใจว่าทุกท่านคาดหวังกับเลขเลิกบนเยอะเพราะต้องฟาดฟันกับเลข3ตัว
อาจารย์ก็คิดจนเนื้องอกจะขึ้นสมองแล้วเนี่ย
นั่นเอง ไม่ให้ขึ้นครับ <laughs> คิดจนปวดหัวเลยนะบางทีมันไม่ใช่ง่ายนะครับ
ค่ะ
ถ้าใครง่ายก็คิดเอาเลยครับตามสบายไม่ต้องไปซีเรียสนะครับเพราะอาจารย์วิเคราะห์ดวงนี้จากโหราศาสตร์ไทยนะครับจากดวงดาวบนท้องฟ้านะครับเอาวิชาโหราศาสตร์ไทยที่เราชำนาญเรามาวิเคราะห์ดวงนะครับเพราะอาจารย์ทำนายดวงนี้ก็ใช้หลักวิชาโหราศาสตร์ไทยร่วมด้วยอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็เมื่อมันแม่นเสร็จก็เอาดาวตัวเนี้ยเอาวิชาโหราศาสตร์ไทยเนี่ยดวงดาวเนี่ยมันตัวเลขอยู่แล้วเอามาจับเข้าไปในดาวพวกนี้นะครับหาจุด เข้ากัน ของจุดพิกัดของลาวพัฒนาให้ได้หรือแม้แต่สลากกินแบ่งรัฐบาลไทยก็เหมือนกันหรือแม้แต่ เลิกเลขต่างๆนะครับอาจารย์ก็พยายามทำจากสูตรพวกนี้แหละครับเพราะฉะนั้นแล้วมันต้องใช้ความเพียรพยายามเป็นอย่างสูงนะครับไม่ใช่ง่ายนะครับอาจารย์ทำเนี่ยก็เอาไว้เป็นแนวทาง เข้าใจตามนี้นะครับ
ค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่ารอบวันจันทร์ที่ 30 สิงหาคมนี้อาจารย์พงศกรให้เลขอะไรกันบ้างค่ะ
ผังเลขที่ท่านเห็นอยู่ณตอนนี้คือผังเลขของลาวพัฒนานะครับงวดวันที่30สิงหาคม2564ซึ่งตรงกับวันจันทร์แรม8ค่ำเดือน9ปีฉลู ดู เป็นดิถีของไทยนะครับ อาจารย์จะพูดตามนี้นะครับมีดาวพุธครับ
เลข 4 ค่ะ
ดาวราหูครับ
เลข 8 ค่ะ
ดาวเกตครับ
เลข 9 ค่ะ
ดาวศุกร์ครับ
เลข 6ค่ะ
ดาวพฤหัสบดีครับ
เลข 5 ค่ะ
ดาวจันทร์ครับ
เลข 2
และดาวพระอาทิตย์ครับ
เลข 1 ค่ะ
ทั้งหมด7ตัวจริงไหมนับดู1 2 3 4 5 6 7ไม่ผิดไม่ผิดนะครับ7ตัวนี้นะครับรอบนี้สวยงามแจ่มๆนะครับเราก็ต้องเอาดาวทั้งหมดนี้มาจับคู่ดาวเสียก่อนนะครับอ้าวดูสมมุติดาวอาทิตย์นะครับจับ1 2 1 4 1 6 1 9 1 5 1 8เอา2จับ2 4 2 6 2 9 2 5 2 8เอา6จับ6 4 6 9 6 5 6 8เอา4จับ4 9 4 5 4 8เอา9จับ9 5และ98เอา5จับก็เป็น58ก็ได้ทุกคู่ดังนี้นะครับ ทีนี้เราก็ต้องมากรองดาวนะครับเราต้องดูที่มาที่ไปของดาวแต่ละดวงก่อนนะครับเดี๋ยวอาจารย์เริ่มจากพระอาทิตย์ก่อนนะครับ
1ค่ะ
ครับดาวอาทิตย์นะครับได้12องศา44ลิบดานะครับได้ทาริโทแห่งเลิกนะครับมาดูต่อดาวจันทร์ครับ ดาวจันทร์ครับจันทร์ก้อย
เลข 2 ค่ะ
18 องศา37ลิบดานะครับได้ภูมิปาโลเลิกต่อมาเป็นดาวพุธครับ
เลข 4 ค่ะ
10 องศา3ลิบดาได้ภูมิปาโลเลิก ต่อมาดาวพฤหัสบดี
เลข 5 ค่ะ
32 องศา22ลิบดา แล้วก็ดาวมันทำการพักคือเดินถอยหลังอยู่กำลังถอยหลังอย่างต่อเนื่อ้งถอยหลังอยู่ต่อเนื่องครับนะครับได้เลิกคือเทสาตีเลิก
ถอยอีกแล ว
ดาววิกลจริตครับปัญหาก็เห็นอยู่ครับดาวพฤหัสคือหมอยากระทรวงสาธารณสุขนั่นเอง
เต็ม
โรคภัยไข้เจ็บ
โรงพยาบาล
โรงพยาบาล
ผู้ใหญ่
การรักษาพยาบาลต่างๆนะครับวัดวาอารามนะครับ จริยธรรมและคุณธรรมนะครับเนี่ย
พระสงฆ์องค์เจ้าวุ่นวายหมด
วุ่นวายนะครับโอเคต่อมาคือดาวศุกร์ครับ
เลข 6 ค่ะ
ดาวศุกร์ก็คือ19องศา55ลิบดาได้ภูมิปาโลเลิกนะครับต่อมาเป็นดาวราหูครับ
เลข 8 ค่ะ
11องศา11ลิบดานะครับได้ภูมิปาโลเลิกเช่นกันต่อมาเป็นดาวเกตครับ
เลข 9 ค่ะ
2องศา2ลิบดาครับได้ทาริโทเลิก นะฮะดาวครบหมดแล้วทั้ง7ดวงนะครับดาวที่แก่องศามากที่สุดนะครับอาจารย์จะวิเคราะห์ให้คือดาวอังคารครับ
เลข3ค่ะ
ดาวถัดมาแก่มากๆเลยสุดๆแล้วคือเลขมฤตยูครับ
เลข0ค่ะ
ครับแต่ไม่มีในผัง7ตัวใช่ไหมตัดทิ้งบอกแล้วถ้าไม่ตรงกับผังที่เราคำนวณเราจะตัดทิ้งหมดนะครับแต่พูดทำไมพูดให้ท่านได้รับรู้รับฟังบ้างนะครับทีนี้เรามาดูดาวที่เหลือเนี่ย
ค่ะ
นะครับ มันจะอยู่ช่วงกลางองศาหมดเลยนะครับอาจารย์จะไม่พูดถึงแล้วกันมาดูต้นองศาต้นองศาดาวที่ต้นที่สุดเลยองศาอ่อนที่สุดก็คือดาวเกตครับ เลข
9ค่ะ
2องศา2ลิบดาดาวเกตก่อนนะครับถัดมาก็คือดาวพฤหัสบดี
ค่ะเลข5ค่ะ
3องศา22ลิบดาถัดมาก็คือดาวเสาร์แต่ดาวเสาร์เราไม่พูดถึงไม่มีในผังก็คือเป็นดาวพุธครับ
เลข4ค่ะ
10องศา3ลิบดานะครับดาวกลุ่มนี้ดาวพฤหัสเดินถอยหลังนะครับดาวเกตก็เดินถอยหลัง ดาวเกตเดินถึงจะใกล้องศา จะคาบเส้นอยู่แล้วนะครับแต่เราอาจารย์ไม่ได้ให้เลขกลุ่มนี้อยู่แล้วนะครับตามวิธีการคำนวณดาวเด่นนะครับอาจารย์กองดาวแล้วจะได้ดาวดังนี้ครับนะชุดนี้เนี่ยสวยรอบนี้สวยแน่นอนครับรอบนี้จะต้องเพลงปังดังรวยนะครับดาวเด่นอาจารย์ให้2ตัวมาแค่1ตัว1คือดาวอาทิตย์ครับ
เลข1ค่ะ
ตัวที่2คือดาวจันทร์ครับ
เลข2ค่ะ
ก็คือ1กับ2นั่นเองนะครับ2ตัวนี้
มาแค่1ตัว
มาแค่ตัวหนึ่งนะครับเอา 1 มาตั้งเลยเอา2มาตั้งสมมติ1มาก็1ใหม่นะครับถ้า1มา1
ไม่มาด้วยกัน
6 1 4 1 9 1 5 1 8ถ้า2มา2 6 2 4 2 9 2 5 2 8แค่นี้ครับ มันก็จะมีดาวทั้งหมด1คู่2คู่3คู่4คู่5คู่5คู่ไอ้คู่ที่6ก็คือ2กับ1นี้ไม่ต้องจับ5คู่เนี่ยนะครับคุณก็เอามาจับตัวที่3ใส่เข้าไป มันก็จะได้เลข3ตัวแต่คุณก็ต้องหาดาวดับก่อนนะครับเพราะฉะนั้นแล้วคุณก็ต้องพิจารณาถ้ามีดาวดับเนี่ยมันก็จะช่วยให้คุณเนี่ยวางตำแหน่งดาวได้สวยขึ้นเข้าใจง่ายขึ้นนะครับ
ค่ะ
ถ้าเกิดใครบอกดาวตัวนี้ไม่มาทุกหลักคุณก็ใส่เข้าไปเลยแต่ของอาจารย์คำนวณได้แค่หลักหน่วยนะครับที่อาจารย์ให้ไว้ก็คุณก็เข้าไปดูนะครับก็ดูอะไรในเลขปลดหนี้นะครับ เลขดับอาจารย์จะไปใส่ไว้ในเลขปลดหนี้นะครับเลขปลดหนี้ลาวพัฒนา
ค่ะ
ครับผม เทปนี้เลขปลดหนี้ลาวพัฒนาคงออกแล้วนะครับเพราะตัวนี้ลาวพัฒนานี้จะต้องออกทีหลังนะครับอัดกันอยู่แค่2สูตรนะครับโอเค อย่าลืมครับอาจารย์ยังมีอีกสูตรหนึ่งก็คือดาวกำลังวันของแต่ละวันนะครับที่จุดพิกัดก็คือวันที่ ลาวพัฒนาออกนั่นเองนะครับ ก็จะมีทั้งหมด8วันนะครับก็ไปดูกันครับว่าอาจารย์มีกำลังดาว ทั้ง8วันนี้มีดาวอะไรกันบ้างไปตามดูกันครับ เริ่ม
ท้ายนี้นะคะอย่าลืมนะคะดาวกำลังวันสำคัญอย่าทิ้งนะคะก็ค่อยๆดูค่อยๆฝึก ค่อยๆศึกษาไปค่อยๆวิเคราะห์ไปนะคะ สำหรับวันนี้เราสองคนต้องลาไปก่อนขอให้ทุกท่านมีสุขภาพดีมีโชคลาภกันทั่วหน้านะคะสวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะ